ถ้าคุณเป็นหมอ คุณจะเลือกช่วยใครก่อนใน 4 คนนี้ มันจะสามารถทายนิสัยคุณได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ผมให้เวลาคุณคิด 5 วินาที ว่าคุณจะเลือกช่วยใคร แล้วคุณคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าคุณจะช่วยใคร เริ่มได้ครับ ครบเวลา 5 วินาทีแล้วนะครับ คอมเมนต์ลงมาเดี๋ยวนี้เลย ถ้ายังไม่ได้คอมเมนต์ คอมเมนต์ตอนนี้เลยนะครับ แล้วไปฟังเฉลยกันเลยครับ ถ้าคุณเลือกช่วยชายแก่ก่อน แสดงว่าความเคารพนับถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาใคร และไม่ชอบเลยนะครับ ถ้ามีใครมาสั่งคุณ คุณเชื่อว่าทุกคนมีความชื่นชอบแตกต่างกัน และการเคารพความแตกต่างคือคุณสมบัติที่ทุกคนควรมี แตกต่างแต่ไม่แตกแยกคือสิ่งที่คุณยึดถือมาก ถ้าคุณเลือกช่วยผู้หญิงก่อน แสดงว่าคุณเป็นคนที่ยึดถือความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง คุณหลงใหลในความยุติธรรมของสังคม และอยากเห็นสังคมที่ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม และไม่มีใครถูกเลือกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียม คุณเข้าใจดีครับว่าทุกที่ล้วนมีการใช้อำนาจ แต่คุณก็พร้อมจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและความเท่าเทียมให้มันเกิดขึ้นครับ และถ้าคุณเลือกช่วยผู้ชายก่อน แสดงว่าคุณเป็นคนทะเยอทะยาน และให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานเป็นที่สุด คุณภาคภูมิใจในการทำงานของตัวเอง และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ประสบความสำเร็จ คุณมุ่งมั่นตั้งใจ และมีเป้าหมายที่ต้องไปถึงให้ได้ และคุณก็จะไม่ยอมให้มีอะไรมาขวางคุณด้วยครับ สุดท้ายถ้าคุณเลือกช่วยเด็กผู้ชายก่อน คุณมักให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับแรก คุณเข้าใจว่าครอบครัวความสัมพันธ์และมิตรภาพ ล้วนแต่มีความสำคัญในชีวิตของมนุษย์ และคุณก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่คุณรัก คุณซื่อสัตย์เสียสละและเห็นอกเห็นใจคนอื่น เมื่อเป็นเรื่องของครอบครัวหรือคนรักของคุณ และคุณมักจะบอกว่าไม่ค่อยรักคนในครอบครัว แต่คุณก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขามีความสุขครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไง คิดว่ามันตรงกับคุณไหม คอมเมนต์ลงมาเลยนะครับ แต่ก็ยังมีคนถามผมอีกว่า